สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 นะคะ ยินดีต้อนรับสู่การเปิดภาคเรียนของภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษานี้นะลูก เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากได้พักกันไปแล้ว ยาว ต่อไปนี้เราก็จะมาเตรียมตัวกันซิว่าในภาคเรียนที่ 1 นี้นะคะ เราจะเตรียมตัวอย่างไร เพราะฉะนั้นในวันนี้จะเป็นการนะคะทำความเข้าใจเกี่ยวกับ 2 หัวข้อนะลูก 1. นะคะ มาตรการในการเตรียมตัวเพื่อความปลอดภัยในด้านโควิด กับ 2 วิธีการจัดการเรียนรู้ทั้ง2อย่างนี้เราจะต้องทำความเข้าใจก่อนที่จะมาเรียนกันในวันที่ 1 มิถุนายน 2565 นะลูก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูมาตรการแรกนะคะ เรื่องของมาตรการความปลอดภัยทางด้านโควิด เราจะใช้แนวทางเดียวกับกรมอนามัยที่ได้ประกาศใช้ทั่วประเทศ อย่างเช่น ถ้านักเรียนนะคะมีการติดเชื้อ 1 คนต่อ 1 ห้อง เราจะให้นักเรียนคนนั้นหยุด นักเรียนคนนั้นหยุดนะคะ ส่วนนักเรียนที่มีความเสี่ยงสูง ตรวจหาเชื้อ แล้วก็งดเรียนต้องไปเรียนออนไลน์ หรือนักเรียนที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ เราจะให้เรียนออนไซต์ได้ แล้วก็สังเกตอาการต่อไป และสถานที่ที่นักเรียนได้เรียนตรงนั้น เราจะมีการปิดนะคะ และนะคะทำความสะอาด นี่คือตัวอย่างมาตรการตามที่กรมอนามัยได้ประกาศใช้มาทั่วประเทศ ต่อไปนี้จะเป็นมาตรการเสริม ซึ่งเป็นมาตรการเสริมที่ทางโรงเรียนเนี่ยนะคะ จะมีวิธีการอย่างไรทำให้ความปลอดภัยในด้านโควิดเนี่ยเกิดขึ้นกับบุคลากรทั่วโรงเรียนรวมทั้งนักเรียนด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น การเตรียมตัวเข้าสถานศึกษา เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนนะคะ การเตรียมตัวเข้าสถานศึกษา ก่อนที่จะมาเรียนใน 1 อาทิตย์ เราจะให้นักเรียนนะคะ ตรวจ ATK อาทิตย์ละ 2 ครั้ง ตรวจ ATK อาทิตย์ละ 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 ก็คือนักเรียนจะต้องตรวจวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ แล้วก็จะต้องส่งในช่วงคืนวันอาทิตย์ หรือคืนวันเสาร์ ช่วงที่ 2 ก็คือนักเรียนจะต้องตรวจวันพุธและส่งวันพุธ นี่คือ 2 ช่วงนะคะ โอเคนะ และแคปหน้าจอที่นักเรียนตรวจ ATK นั้นมาด้วย ต่อมาแล้วทีนี้นักเรียนจะส่งผลอย่างไร การส่งผล ATK นะลูกนะ ให้นักเรียนเข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของโรงเรียน เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ของโรงเรียน แล้วคลิกไปตรงที่ระบบส่งผลตรวจ คลิกไปที่นะคะ ตรงแบนเนอร์ระบบส่งผลตรวจ ให้กรอกรหัสประชาชน กรอกรหัสประชาชนนะคะแล้วก็เข้าสู่ระบบ นอกนั้นก็คือเท่ากับนักเรียนทำอะไรคะนักเรียนก็จะส่งผลเรียบร้อยต่อไปเป็นขบวนการของทางโรงเรียนเองว่าจะมีขบวนการนักเรียนอย่างไรเมื่อนักเรียนนะคะได้ส่งผลเข้าสู่ระบบของโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้ก็คือนักเรียนจะต้องเตรียมตัวเข้าโรงเรียนในวันที่จะมาเรียนใช่ไหมลูกเราจะเข้าโรงเรียนโดยวิธีการสแกนใบหน้า ถ้านักเรียนตรวจ ATK เรียบร้อยตอนสแกนใบหน้านักเรียนจะสแกนติด แต่ถ้านักเรียนไม่ได้ตรวจผล ATK และพอสแกนใบหน้าเขาจะไม่ให้เข้าเพราะฉะนั้นนักเรียนนี่คือสิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมตัวอย่างยิ่งนะลูกนะถ้าสแกนใบหน้าไม่ติดและประตูไม่เปิดนั่นเท่ากับว่าผลอย่างหนึ่งคือมาจากนักเรียนไม่ได้ตรวจผล ATK นักเรียนไม่ได้ตรวจผล ATK ทำความเข้าใจตรงนี้นะคะต่อมาค่ะมาตรการที่2โรงเรียนได้เตรียมตัวอย่างไรอีกนะคะเนื่องจากนักเรียนเนี่ยทั้งโรงเรียนของเราเนี่ยห้องเกือบ 90% จะเป็นห้องที่ใช้ระบบของเครื่องปรับอากาศเพราะฉะนั้นเครื่องปรับอากาศของเรานี้ก็จะเป็นนะคะถ้าสมมุติว่าพักถ้าเปิด2ชั่วโมงเราจะปิด15นาทีพอเปิดเครื่องปรับอากาศ2ชั่วโมงเราจะปิดนะ15นาทีอัตโนมัติ นะคะเป็นอย่างนี้เรื่อยๆเพราะนักเรียนไม่ต้องตกใจนะเรียนอยู่ดีๆทำไมแอร์ปิดพอแอร์ปิดปุ๊บเฮ้ยทำอะไรพอแอร์ปิดปุ๊บนะคะเดี๋ยวอาจารย์ประจำชั้นจะบอกนักเรียนเองว่าเมื่อแอร์ปิดเมื่อไหร่นะให้นักเรียนช่วยกันเปิดประตูเปิดหน้าต่างเปิดประตูเปิดหน้าต่างแต่หลังจาก15นาทีปุ๊บก็ทำอะไรคะปิดประตูปิดหน้าต่างเพื่อแอร์ก็จะเปิดเหมือนเดิมนี่คือสิ่งต่อไปนะต่อมาค่ะเรื่องของ จุดแอลกอฮอล์จุดแอลกอฮอล์เนี่ยเราจะเพิ่มจุดในการที่จะให้นักเรียนเนี่ยเดินไปทางไหนก็จะเจอจุดของแอลกอฮอล์ในการล้างมือได้มากขึ้นต่อมาก็คือทุก1ชั่วโมงทุก1ชั่วโมงแม่บ้านจะต้องคอยนะคะเอานำแอลกอฮอล์นี้ไปเช็ดลูกบิดไปเช็ดจุดสัมผัสต่างๆเช่นลิฟต์หรือว่าตรงประตูหรือว่าลูกบิดนะคะตรงนี้นะคะแม่บ้านก็จะทำงานมากขึ้นหลังจากนั้นนะคะระหว่างที่ โรงเรียนเนี่ยได้ปิดสถานศึกษาคือคำว่าปิดนี่คือเลิกเรียนตอนเย็นเลิกเรียนเดี๋ยวทางโรงเรียนก็จะต้องฉีดนะคะพ่นในห้องทุกห้องเหมือนเดิมซึ่งการฉีดนั้นเดี๋ยวทางโรงเรียนจะดูความเหมาะสมว่าเช่นอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งหรืออาจจะอาทิตย์ละ2ครั้งซึ่งตรงนี้โรงเรียนได้ปฏิบัติเป็นปกติอยู่แล้วนี่คือมาตรการความปลอดภัยที่โรงเรียนเนี่ยรองรับไว้สำหรับเพื่อป้องกันให้ทุกๆคนทั้งบุคลากรและก็นักเรียนเนี่ยนะคะ ลดความไม่สบายใจลงเพื่อเตรียมพร้อมที่จะมาทำงานที่โรงเรียนและมาเรียนได้อย่างเต็มที่ต่อไปก็คือแนวทางในการจัดการเรียนรู้นะคะแนวทางในการจัดการเรียนรู้เราต้องมาดูก่อนว่าตอนนี้โรงเรียนเนี่ยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงและมีการรองรับมาตรการโควิดอย่างไรอันที่1ก็คือเรื่องการพักเพื่อทำให้ช่วงพักกลางวันเนี้ยนักเรียนนั้นไม่แออัดเพราะปีนี้โรงเรียนเนี่ยมีนักเรียนเนี่ยประมาณ 3,730 คนนั้น 3,730 คนเนี่ยถ้าเกิดพักพร้อมกันแล้วการนั่งหรือการบริหารจัดการเรื่องอาหารกลางวันนั้นก็อาจจะมีปัญหาทำให้เราได้มีการนะคะเหลื่อมพักกลางวันออกเป็น2ช่วงเราจะมีการเหลื่อมพักกลางวันเป็น2ช่วงช่วงที่1ก็คือช่วงของนักเรียนม.ต้นคือม.1 ถึงม.3 ม.1 ถึงม.3 จะมีการพักกลางวันตามเดิมปกติลูกคำว่าตามเดิมปกติก็คือพักตอนหลังคาบ4หลังคาบ4คือ 11:20 ถึงเที่ยงครึ่งตอนนี้ม.ต้นจะเป็นผู้พักกลางวันนะคะตั้งแต่ 11:20 ถึงเที่ยงครึ่งส่วนถ้าเป็นม.ปลายนะคะเขาจะเรียนถึงเที่ยง10พอเที่ยง10ปุ๊บเขาถึงจะมาพักกลางวันเพราะนั้นแสดงว่าม.ต้นเตรียมตัวจะขึ้นม.ปลายนะคะก็คือม.4 ถึงม.6 ลงมาพักกลางวันลงมาพักกลางวันเนาะนะคะนั้นม.ปลายจะมาซ้อนนักเรียนประมาณ10นาทีก็มาพักกลางวันพอพักกลางวันนะคะประมาณเที่ยง10ประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาจะขึ้นคาบเรียนต่อไปก็คือ บ่ายโมง15 เพราะฉะนั้นนี่คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่1เพื่อทำให้ความปลอดภัยทางด้านมาตรการโควิดเพื่อทำให้เรื่องการบริหารจัดการการทันท่วงทีในเรื่องของการรับประทานอาหารกลางวันนะคะนี่คือการเปลี่ยนแปลงเรื่องที่1เรื่องที่2ม.ต้นดูนะม.ต้นนั้นเนี่ยเราจะเรียน5วันใช่ไหมคะม.ต้นเราจะเรียน5วันใน5วันนี้นะคะเราจะมีคาบ9คาบ9ระดับละ1วันระดับละ1วันนะคะก็คือม.1 เราจะเรียนคาบ9วันจันทร์ม.2 เราจะเรียนคาบ9วันอังคารม.3 เราจะเรียนคาบ9วันพุธนอกนั้นพฤหัสกับศุกร์เป็นไปตามปกตินอกนั้นพฤหัสกับศุกร์เป็นไปตามปกตินี่คือม.ต้นนะลูกส่วนม.ปลายนะลูกม.ปลายเนี่ยเราจะเรียนอาทิตย์หนึ่ง4วันม.ปลายเราจะเรียนอาทิตย์หนึ่ง4วันหยุดวันพฤหัสซึ่งการหยุดวันพฤหัสนั้นนะคะเพื่อที่จะเตรียมตัวต่อไปนี้นะลูก1อาจจะมีการพาไปดูงาน หรืออาจจะมีการประชุมสัมมนา หรือจริงๆแล้วนักเรียนนะคะ เราจะให้ม.ปลายผู้ชายเนี่ยเตรียมตัวที่จะไปเรียนรักษาดินแดน เพราะฉะนั้นทำให้เราจะจัดวันพฤหัสเนี่ยเป็นวันที่ว่าง แต่การจัดการเรียนรู้ทำกิจกรรมสามารถทำได้ไหมทำได้ นั้นเราจะใช้วันพฤหัสเนี่ยใช้ประโยชน์สูงสุด แล้วม.ปลายเราจะเรียน 4 วัน ใน 4 วันนี้นะคะ เราจะเรียนคาบ 1 ถึงคาบ 9 3 วัน และเรียน 8 คาบ 1 วัน นี่คือรูปแบบการเรียน นี่คือรูปแบบการเรียนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อมา เอ๊ะ แล้วตอนนี้เราจะเรียนกันอย่างไร เราจะเรียนกันอย่างไร นโยบายในการจัดการเรียนรู้ตามที่กระทรวงศึกษาและอว.ได้ประกาศมาแล้วคือนโยบาย ออนไซต์ 100% ตามที่กระทรวงนะคะ และอว.เนี่ยได้ประกาศไปแล้วว่า ตอนนี้นะคะให้นโยบายออนไซต์ 100% 100% นะลูกนะ แต่ทีนี้ทางโรงเรียนก็บอกว่าเราก็จะให้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้เหมือนกัน ตามความที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่สบายใจ เมื่อไม่สบายใจที่จะมาเรียนเพราะด้วยเรื่องมาตรการโควิดนะคะ กลัวความปลอดภัย ทางโรงเรียนเลยบอกว่าเราจะเปิดช่องทางให้อีกหนึ่งช่องทาง ให้นักเรียนเนี่ยสามารถเลือกเรียนได้ว่า 1. คุณจะออนไซต์ 2. คุณจะเรียนโดยออนไลน์ได้ ออนไซต์หรือออนไลน์ แต่นโยบายออนไซต์ 100% ทีนี้นักเรียนจะบอกกับใครดีล่ะ ว่าจะออนไซต์หรือออนไลน์ อาจารย์ประจำชั้น เดี๋ยวอาจารย์ประจำชั้นนะคะ จะนะคะสำรวจความรูปแบบในการเรียนของนักเรียนเองนะคะ ว่าจะออนไซต์หรือออนไลน์ภายเราจะสำรวจตั้งแต่วันไหนคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป อาจารย์ประจำชั้นเนี่ยเขาได้สร้างห้อง Microsoft Teams สำหรับ Homeroom สำหรับนักเรียนในปีการศึกษา 2565 เสร็จแล้วอาจารย์เขาจะนะคะให้นักเรียนบอกความต้องการมาว่าจะต้องการออนไซต์หรือออนไลน์ผ่าน Microsoft Teams นะในระบบของประจำชั้นห้องนั้นๆ และประจำชั้นจะดำเนินการขั้นต่อไป ทีนี้บอกว่า เอ๊ะ แล้วมีผลอะไร ถ้าเราจะเลือกออนไซต์กับออนไลน์มันเป็นอย่างไร ไม่ว่านะคะนักเรียนจะออนไซต์หรือออนไลน์ออนไซต์หรือออนไลน์เนี่ยลูกการประเมินจะเหมือนกันทุกอย่าง การประเมินผลการจัดการเรียนรู้เหมือนกันทุกอย่างนะคะ เราจะเครื่องมือในการประเมินเหมือนกัน ต่างกันที่อะไรคะ ต่างกันที่รูปแบบ คนออนไซต์ก็มาที่โรงเรียน คนออนไลน์ก็อยู่ที่โรงเรียน ส่วนคุณครูก็จะใช้ระบบไฮบริด คุณครูเนี่ยจะใช้ระบบไฮบริดเพื่อถ่ายทอดไปยังนักเรียนที่เรียนออนไลน์ ซึ่งบางห้องไม่มีเลยก็ได้ แต่ห้องไหนนะคะมี1คนเราจะออนไลน์มีตั้งแต่1คนไปเราจะออนไลน์ไปทันทีสู่นักเรียนคนนั้นแต่นะคะขณะนี้เวลาอาจจะไม่สะดวกสบายเช่น ถ้าครูมีการทดลองมีการปฏิบัติอาหารนักเรียนก็จะต้องทำอะไรคะดูได้สัมผัสและได้ดูครูจะไม่ได้ส่งอาหารสดไม่ได้ส่งสารเคมีไปให้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะลูกเพราะฉะนั้นขณะนี้นักเรียนนะคะจะต้องรู้ว่าการประเมินเหมือนกัน การประเมินเหมือนกันเครื่องมือในการประเมินเหมือนกันสอบเหมือนกันทุกอย่างนะคะทุกอย่างเหมือนกันนะลูกมาดูอีกเรื่องเรื่องต่อไปก็คือ ห้องเรียนทั้งหมดของทุกระดับชั้นห้องเรียนทุกระดับชั้นเลยคะตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 จะเป็นระบบการเดินเรียนเราจะใช้ห้องเรียนเนี้ย นะคะไม่ได้ประจำแต่เราจะเดินเรียนทำไมจะต้องเดินเรียนด้วยเพราะว่าห้องเฉพาะทางเนี่ยห้องเฉพาะทางก็จะมีหลายที่เช่นถ้านักเรียนจะต้องไปเรียนวิทยาศาสตร์ก็จะขึ้นห้องแลบถ้านักเรียนจะต้องเรียนทางด้านของศิลปะก็ไปห้องศิลปะนักเรียนจะต้องไปดนตรีไปอาหารไปเกษตรไปอุตสาหกรรมนะห้องเหล่านี้นักเรียนจึงจะต้องเดินแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวิชาที่เป็นพื้นฐานไม่ต้องใช้แลบส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่ไหนคะใช้ห้องนั้นเป็นห้องเรียนที่คงที่เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าขณะนี้ทั้งระบบเป็นการเดินเรียนไม่มีห้องประจำนะลูกทีนี้และแต่ละห้องนักเรียนจะมาโฮมรูมกันเมื่อไหร่การที่เราจะมีกิจกรรมโฮมรูมหรือหน้าเสาธงเหมือนเดิมนะลูกเวลาในการโฮมรูมเหมือนเดิมก็คือสัญญาณออดแรกจะเป็น 7:30 7:30 เนี่ยก็จะมีเหมือนเดิมนะคะมีสัญญาณเพลงเรียนขึ้น 7:45 ถึง 8:15 จะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงจะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงและบวกโฮมรูมหมดเลยแล้วเราจะเริ่มเรียนคาบแรกเท่าไหร่คะ 8:15 นั้นกิจกรรมตรงนี้เหมือนเดิมทุกประการเราจะเปลี่ยนแปลงแค่อะไรลูกแค่เหลื่อมเวลาพักนอกนั้นเข้าเหมือนกันเลิกอาจจะต่างกันตามที่ครูชี้แจงไปแล้วเลิกอาจจะต่างกันตามที่ครูชี้แจงไปแล้วแล้วทีนี้นักเรียนจะใช้ห้องไหนในการโฮมรูมนักเรียนจะใช้ห้องไหนในการโฮมรูมให้นักเรียนดู ตารางเรียนดูตารางเรียนนะลูกในตารางเรียนดูอะไรนะคะเวลาที่นักเรียนมา ถึงโรงเรียนปุ๊บนักเรียนจะไปอยู่ที่ไหนนักเรียนจะไปอยู่ที่ในห้องเรียนได้ไหมได้ นักเรียนสามารถไปอยู่ในห้องเรียนได้และห้องเรียนนั้นห้องไหนคะในแต่ละวันนักเรียนจะดูว่าคาบเรียนแรกนักเรียนเรียนที่ห้องใด คาบเรียนแรกนักเรียนเรียนที่ห้องใดเพราะฉะนั้นนะคะห้องนั้นแหละเป็นห้องที่ใช้ในการโฮมรูมตัวอย่างเช่นทางขวามือครูตัวอย่างทางขวามือครูนะลูกอย่างเช่นนะคะครูบอกว่าเช่นสมมติวันจันทร์นะคาบ1อยู่ที่ห้อง1712แสดงว่าอะไรลูกคาบ1หนูก็ไปเรียนที่ห้องอะไร1712เห็นไหมลูกขึ้นไปเลยห้อง1712นั้นดูคาบ1เป็นสำคัญดูคาบ1เป็นสำคัญนะคะดูคาบ1นะลูกซึ่งถ้าเมื่อไหร่ขึ้นต้นด้วย1ก็คืออาคารวิทยาวิโรจน์เมื่อไหร่ขึ้นต้นด้วย5แสดงว่าเป็นอาคาร5ถ้าขึ้นต้นในหมายเลข2ก็คือจะบอกเลยว่าอาคาร2แต่ถ้าเป็นห้องแลบก็จะเขียนว่าห้องแลบชั้นใดเป็นห้องแลบคอมเป็นห้องแลบวิทยาศาสตร์เป็นห้องแลบของอาหารเป็นห้องแลบอุตสาหกรรมจะเขียนลงไปด้วยเพราะฉะนั้นดูตารางเรียนและใช้ประโยชน์ให้เป็นนะคะตอนนี้คือการโฮมรูมและแม้กระทั่งการเคลื่อนย้ายห้องในตารางของนักเรียน ในตารางของนักเรียนนะคะจะมีตัวเลขห้องกำกับไว้ในตารางเรียนของนักเรียนจะมีตัวเลขห้องกำกับไว้ถ้าตัวเลขห้องไม่ปรากฏในตารางให้ดูข้างบนหัวตารางถ้าตัวเลขห้องไม่ปรากฏในตารางให้ดูที่หัวตารางนะที่หัวบ้านบนของตารางนะลูกว่ามีตัวเลขอะไรนั่นคือ เลขห้องที่ใช้มากที่สุดของห้องนั้นๆโอเคนะดูตารางเรียนไปแล้วนะดูวิธีการที่จะเข้าไปโฮมรูมคาบแรกได้แล้วนะลูกนะต่อไปแล้วเราจะเรียนคาบ9นะว่าคาบ9ของแต่ละชั้นมีวันไหนสำหรับม.ปลายก็ดูตามตารางของตนเองดูตามตารางของตนเองนะคะนะตรงนี้ก็คือเรื่องของการจัดการเรียนในภาพคร่าวๆการจัดการเรียนนะคะการสอนในภาพคร่าวๆขณะนี้โรงเรียนได้เตรียมถ้ามีสิ่งใดเกิดขึ้นถ้ามีสิ่งใดเกิดขึ้นเช่นเกิดมาแล้วมีการขัดข้องหรือจะต้องหยุดเรียน นะคะหรือว่าจะต้องหยุดเรียนเราก็ต้องเตรียมตัวว่าถ้าเมื่อไหร่มีเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่เกิดขึ้นเราจะเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์ม Microsoft เหมือนเดิมการเรียนการสอนทุกระบบนะคะถ้าเมื่อไหร่จะต้องออนไลน์เราจะผ่านแพลตฟอร์มของอะไรคะ Microsoft ซึ่งนักเรียนทุกคนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ได้ประสบการณ์ของการเรียนผ่าน Microsoft เรียบร้อยแล้วนะต่อไปนี้อาจารย์ทุกรายวิชาก็จะสร้างห้อง Microsoft Teams ของภาคเรียนที่ 1 ทุกรายวิชาไว้เหมือนกันเพื่อเตรียมพร้อมแสดงว่าณขณะนี้นะคะเปิดมาปุ๊บถึงแม้นักเรียนจะเรียน onsite ถึงแม้นักเรียนจะเรียน onsite แต่ นะคะก็จะมีตารางวิชาเรียนเนี่ยที่เป็นรูปแบบในการออนไลน์ผ่านระบบ Microsoft Teams ปรากฏที่ไหนลูกจะไปปรากฏที่เครื่องมือในการเรียนถ้าพร้อมจะออนไลน์โอเคไหมเมื่อไหร่ว่าเฮ้ยมีเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ที่โรงเรียนนั้นจะต้องหยุดหรือโรงเรียนจะต้อง มีการเรียนการสอนเปลี่ยนรูปแบบไปแสดงว่าเปลี่ยนจาก onsite ไปเป็นออนไลน์ก็โดยผ่านอะไรคะ Microsoft โอเคนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เราจะตกลงกันเรื่องภาพกว้างๆเพื่อให้เห็นว่าการจัดการเรียนรู้ภายใต้มาตรการโควิดที่มีนโยบาย onsite 100% ถูกรองรับไว้อย่างไรนะคะขณะนี้คิดว่าผู้ปกครองและนักเรียนนั้นคงจะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะทางโรงเรียนยินดีต้อนรับและทางโรงเรียนหวังอย่างยิ่งว่าความเป็นกัลยาณมิตรที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันไม่มีสิ่งใดที่พร้อมที่สุด ไม่มีสิ่งใดที่ดีที่สุดมีอย่างเดียวที่คุณครูและอาจารย์ที่นี่ตั้งใจมากที่สุดเมื่อเจอปัญหาเราจะยินดีที่จะแก้ไขไปด้วยกันนะคะยินดีต้อนรับสู่การเปิดภาคเรียนของปีการศึกษา 2565 ค่ะสวัสดีค่ะ